สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ เย้
เอาไอ้แซม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องมาวัดดิ ตื่นสายอะ เถ้าแก่ด่าเลยนะ
<laughs> ตื่นสาย
โอ้ เด็กเป็นเล็กนอนตื่นสาย
โอ้ ผมตื่นแต่ตี 5 นู่น เอ้า ได้คนแจกตั๋วใหม่บ่ <laughs> เดี๋ยวไปถามพนักงานแจกตั๋วก่อน นี่ครับคนแจกตั๋วใหม่ครับ สวัสดีครับ นี่จะเป็นคนแจกตั๋วใหม่ของตาตุง ฮะ ดันไปดีๆ เป็นระดับสั่งการ เออ
ไปเรื่อยๆ นะ
<laughs> เค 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 นี่ก็อยู่กับตาเย้ยครับ อ่ะ ตาตุง นู่น
ต้องเอาหนาเด้อ เอาตา
นี่สั่งการกันครับ สั่งการเลยครับ
ไปไหนนะครับ ไปไหนนะ อยู่ด้วยกันนะ
เอ้า ผมก็ต้องมีภารกิจของผมแหละเนาะ <laughs> เอ้า ข่อยก็มีงานของข่อยแล้วเว้ย เจ้าก็บอกคือ โอ้ย ตาเย้ย
โซ่นะ โซ่นะ
โซ่หยังเจ้า
โซ่บักเอ็ก
โซ่ ใส่คอมแบทมาขับรถไถเลยครับงานนี้ เอา ตาเย้ยนี่น่าจะได้อยู่กับตาตุงแล้วนะ ตาเย้ยนี่
โซ่บักเอ็ก โซ่บักเอ็ก
ป่าเย้ย ป่าเย้ย
ลีลาการโซ่ครับ โซ่ครับ
ลีลาการโซ่ นี่ครับ เขาจะทำทางไปครับ พี่น้อง ทำทาง ทำทางไปนู่นแหละ <laughs> อะไรนะ ใส่คอมแบทเนาะ หนาวเนาะ ทหารเก่านะครับเนี่ย เบิ่งสไตล์การเบิ้ลครับ สายดันครับ ไปเย้ย โอ้ย เจ้านี่มักแกล้งหลายวะ <laughs> สุดได้ปะ โอ้ย ตาตุงบอกว่าเอาบางๆ พอ เข้าใจบ่ โอ้ย ลูกรังอย่างดีเลยครับตรงนี้ เป็นลูกรัง ลูกรัง นี่ครับระดับสั่งการ จักเลี้ยว ไปไส ไปติล่ะ โอ้โห <laughs> สั่งการอยู่ครับ เดี๋ยวมาคุยกับตาเย้ยก่อน ดับเครื่องไหม
เปลืองน้ำมัน โอ้ย โอ้ย เถ้าแก่ไปแล้วติ
ไปแล้ว
อ๋อ ลืมเอาน้ำมันไว้
ห่วย จะยังไม่ได้เติมบ่ ใส่เบิ่งหน้าเบิ่ง จะหนาวยังกับมันนั่น เปิดหน้าออก นี่จะเป็นวัยรุ่นเมกาครับ ดูการแต่งตัว ใส่ฮอดคอมแบททีเดียว โอ้โธ่ โก้ปานฮานวะ
ไม่ได้หัวเหล็กวะ
ตรงนี้จะขาเดฟ ตรงนี้จะขาเดฟ ป้า ตาเย้ย เจ้าใส่ขาเดฟมาเฮ็ดงาน
เอามันดี
โอ้ย เอาไปได้นะ
ใส่เบิดแต่ว่าจะบอก
เพราะว่าต้องการทาง แต่ว่าบ่ให้มันสูงดอก บ่ให้มันสูงปานใดดอก แต่ขอให้เอาหินใส่จักประมาณสักนี่นะ เอาก็ย่ำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็แน่นไปเองมันดอก
ครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าเพิ่นจัดการเลย
ขี่เองดิ
ขับบ่เป็น
ขี่เองวะ อยากเฮ็ดแนวไหนอะ
เนี่ย
ให้ก็จะไปดันออกไหมนั่น
เอาออกแค่นั้น
นั่น
เจ้าของเขาสิด่า บ่เห็นเลยถือไม้กวาดมา
เออ ต้องให้ขับแมคโคร เออ ขับไอ้รถข่วงไปซั่น ถืกมือเพิ่น
ขับรถไถไปไหนนะลุง ขับรถไถคือวะเนี่ย
บ่ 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 บ่
โอ้ ขับรถไถมาคือ โอ้ย
เอาบุหรี่มาสูบ ปิดไฟเลยวะ เอาบุหรี่มาสูบ ปิด เอามา
อะไร
บุหรี่
ความ
อาแซม เดี๋ยวจะบอก
เขาปลูกโชว์
อ๋อ ปลูกโชว์บ่
ปลูกโชว์ไว้เลย ช่วง
เยอะอยู่
เย้ย เราเห็นเจ้าปลูกผักให้หยัง คือบ่ปลูกมันคือข่อย
เอ้า เพิ่นเจ้าก็ปลูกโชว์
เนาะ เขาเก็บซุมื้อเนาะ เขาบ่ได้เก็บเป็นปี
ก็ได้หลานไปโรงเรียนก็ย้อนอันนั้นตั๊ว แต่เย้ยสิได้เงินไปใส่
อันนี้เขา 6 เดือนพุ้นเด้
6 เดือน
โอ้ย พุ้นละฝนตกจนเน่าจังขุด ว่าทัวว่าคนปลูกมัน ขายยามเน่า เขาจะขายตอนหน้าแล้งพุ้น เจ้าของเอาไปขายหน้าฝนเน่าๆ เอาไปขายเก่ง
เคยได้อัน 7-8 ตันเนาะ ในมัน 3 ตันวะ นี่ไง
ก็แม่นแล้วก็ขุดก็บอกขุดตอนเน่าๆ
เออ คนน้ำเน่า
เออ ถ้าขุดอะตอนที่มันยังไม่เน่า มันจะได้อยู่ 9 ตัน
บ่ได้ มันบ่มีหนทางเนี่ย ปีนี้เลยว่าตัดสินใจเฮ็ดทางออกไปเลย
เจ้าเนาะ สิแหละ ต้องเปลี่ยนแผนใหม่ครับ
เออ
พอฝนตก
ยาวไปถึงนู่นเลยเนาะ
สาย 3 นะครับ
บ่นี่
โอ้ อันนั้นน่ะ ยาวไปเลย ได้ก็ได้เพียงดี
ผมว่าแต่ยาวไปฮอดสาย 3
ผมก็ยังงง
อาทินะไป
อ๋อ
บ่แม่น เทไปฮอดหม่องเขียวๆ นั่นบ่
เออ เทไปฮอดน่ะ ฮอดน่ะ
พุ้นแหละสาย 3 กักบ่ได้เฮ็ดทางไปเลย
เออ เจ้าคิดเงิน
ทำเที่ยวไปเที่ยวมา เงินก็เว้าเงินกับเฒ่าแก่
แม่นเด้อเนาะ เข้าสาย 3 สอดพี่เลยเนาะ
เออ วันนี้เจ้าว่าทางพี้สมมุติว่าคุณ
เออ
ว่าทางให้เห็นกัน
เออ เจ้าว่าพุ้นสมมุติว่าพี่
เออ
จะลีกันตัว อยู่ไสล่ะเฒ่า อยู่ไสล่ะเฒ่า
บ่เว้ากันตัว บ่เว้ากัน บ่เว้ากัน
แม่นบ่
แล้วหาหม่องอึดเขา
ข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยอยู่นา
เอ้า มื้อนั้นเห็นไปกินข้าวนำกันก็บ่ปากเด้เนาะ ต่างคนต่างจ้ำเด้อปลาแดก จ้ำผู้ละมอง ผู้ละมอง
กินแล้วหนีเลย
เออ
กินแล้ว
อันนี้ของยาย อันนี้ของตา จ้ำฝั่งนี้ ยายอย่ามาข้ามมาเด้อ ปลาแดกข่อยสิหนี
ได้จักรถแล้วนี่
อันนี้สอง อันนี้สองหนึ่ง
สาม ดีอยู่ ได้ดินดีอยู่ <laughs> ลูกรังหลาย เฮ็ดทางพอดี
พอดีว่าเฮ็ดทางไงวะ ตัวนี้ก็สิถมอยู่
ก็ขึ้นมาจากพี่มีลูกรังมันหนา แต่ไปจะพูดมีแต่ดินทราย แต่ไปสตึกแข็งคัก
อันรถ
นี่ครับก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ไปเยยสายป่วน บ๊ายบายครับผม
เติม เติมเลยอีกกัว
นู่
ไปแบกมา คนว่ามันขี่บ่เป็น